เอ้ย <coughs> วันนี้ก็กลับไปก่อนแล้วกันนะพอดีเดี๋ยวฉันมีงานทำอ่ะ
เออได้ค่ะที่รัก แต่ว่า เออ
อะไร
อืมพอดีว่าเงินของเดือนนี้อะยังไม่ได้เลยอะค่ะ
เฮ้ยฉันยังไม่ว่างถ้าว่างเมื่อไหร่จะเรียกให้มาเอาตังค์แล้วกันนะ
เออแต่พอดีเราเพิ่งไปทำเรื่องจองรถมา แล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องเอาเงินไปให้เขาแล้วอะ
โอ้ยเออเอองั้นเดี๋ยวฉันทำงานเสร็จอ่ะฉันจะเรียกเข้ามาเอาแล้วกันแต่ไอ้เรื่องที่เธอจะขอเงินเพิ่มอ่ะฉันไม่ให้หรอกนะแค่นี้มันก็มากเกินพอแล้วกับเธออ่ะ
อืมอืมโอเคค่ะ ไม่เอาเพิ่มแล้วก็ได้
เออถ้างั้นสักสองทุ่มแล้วกันค่อยกลับมาอีกทีเดี๋ยวตังค์ให้
โอเคค่ะ
เฮ้ยไปไปได้แล้วไป
งั้นเราไปก่อนนะ
นี่แล้วเจอใครข้างล่างอ่ะฝากบอกมันตักน้ำส้มให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ
เฮ้ย
ไก
เออว่าไงพ่อ
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วฮะว่าอย่าพาใครมานอนที่บ้านแกจะซื้อผู้หญิงกี่คนมีผู้หญิงกี่คนแกก็พาไปข้างนอกไม่ได้เหรอฮะ
โอ้ยไอ้ใหญ่เนี่ยมันน่าเงินอย่างเดียวนั่นแหละมันไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกพ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ไอคนที่ใช้ชีวิตประมาทประมาทแบบแกเนี่ยโดนจับมาตั้งกี่คนแล้วแกรู้ไหมถ้าแกยังอยากมีเงินใช้ได้ใช้เงินอยู่ข้างนอกแกก็เชื่อฟังในสิ่งที่ฉันสอนแกด้วยเพราะว่าถ้าฉันประมาทแบบแกฉันโดนจับไปตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วแล้ว
เออเออเออเข้าใจแล้วนะพ่อ
แล้ววันนี้ล็อตใหญ่แกรีบขึ้นไปเช็คของได้แล้วช่วงนี้ตำรวจก็เยอะอยู่ด้วยเพราะงั้นรอบเนี้ยเราต้องทยอยส่งทีละน้อยๆไอ้พวกตำรวจมันจะได้ไม่ต้องสงสัย
ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่พ่อสายของเราที่อยู่ในพวกตำรวจก็เยอะแยะ
แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับทุกครั้งเว้ยฉันบอกให้แกทำอะไรก็ทำกันนะ
เฮ้ยครับครับเข้าใจแล้ว
ไปขึ้นไปเช็คของ
อืมดิวเด็ดเพชรเดียวกิจกรรมวันลอยกระทงวันเพ็ญนะครับทุกคนครับตั้งแต่สิบเก้าพฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ลดสูงสุดเหลือแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นโอ้โหมาดูกันว่าผมจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเพชรไหมโอ้โหแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่สองร้อยยี่สิบสี่เพชรเท่านั้นนะฮะสำหรับชุดที่ผมต้องการนี่ได้แล้วรีบกันเลยนะครับทุกคนครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ดูหนังตอนต่อๆไปของเรื่องที่ทุกคนอยากดูได้ง่ายๆนะทุกคนเพียงทุกคนกดไปที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็จะเจอกับแอดแท็กชื่อเรื่องของหนังที่ทุกคนกำลังดูอยู่ทุกคนสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนครับแต่ทุกคนก็จะเจอกับตอนอื่นๆของหนังเรื่องนั้นสามารถรับชมได้ทุกตอนแบบง่ายๆกันเลยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนสามารถกดสมัครสมาชิกช่อง nnext The Series ได้แล้วนะครับทุกคนครับเพื่อเป็นการซื้อตั๋วหนังก่อนเข้าดูหนังในทุกๆวันไงยิ่งซื้อตั๋วหนังทุกเดือนก็ยิ่งอัปเดตตั๋วหนังของคุณไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่รักช่องนี้หรือว่าชอบหนัง Free Fire นะก็สามารถสมัครสมาชิกช่องเพื่อซื้อตั๋วหนังได้เลยนะเริ่มต้นแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับใครนะที่แบบไม่มีตังค์จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับแค่ทุกคนนะเข้ามาดูหนังในทุกๆวันแล้วก็กดไลค์แทนการซื้อตั๋วหนังก็ได้นะแค่นั้นพวกเราก็ขอบคุณสุดๆแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนหนังของพวกเรานะฮะเดือนละแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่อง nnext The Series ได้เลยนะฮะพวกเราสัญญาว่าจะตั้งใจทำหนังดีๆให้ทุกคนได้ดูในทุกๆวันเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนทั้งคนที่สมัครสมาชิกช่องซื้อตั๋วหนังหรือว่าคนที่ไม่ได้สมัครก็สามารถเข้ามาดูหนังได้ทุกวันนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะมีนัดดูหนังกันทุกวันนะครับ
อ่
ยวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอเนี่ยขอขึ้นไปดูหน่อยดิว่าข้างบนมันมีอะไรวะทำไมต้องห้ามขึ้นไปดูด้วยหรือว่าจะเป็นพวกเซ็กทอยวะเนี่ย <laughs> อ่ะเออนี่นี่มัน กล่องกล่องกล่องยานี่หว่าเออกล่องยาจริงด้วยไอ้แกรีบมาดิวะ
เออ โอ้ยเออโอ้ยอะไรอะโอ้
รีบมาเร็ว เอ้ยฉันมีเรื่องที่คุยกับแกเว้ย
ว่าไงมีอะไรอะทำไมต้องมาคุยกันที่นี่ด้วยวะ
คือแกจำได้ไหมที่ไอ้เฮียคนนั้นมันบอกว่าทุกเสาร์อาทิตย์ห้ามให้ฉันขึ้นไปชั้นบนสุดอะ
เออเออจำได้ทำไมอะ
คือเมื่อวานอะฉันเห็นไม่มีใครอยู่บ้านเลยเว้ยฉันก็อยากรู้อะฉันก็เลยลองขึ้นไปดู
เอ้าแล้วแกจะไปขึ้นดูทำไมอะ
ฉันก็แค่อยากแอบขึ้นไปดูอะแต่แกรู้ไหมว่าฉันเจออะไร
เจอเจออะไรวะ
ฉันเจอกล่องยาเป็นร้อยๆกล่องเลยเว้ย
กล่องยา อย่าบอกนะว่าบ้านหลังนั้นมันทำ
เออ
โอ้ยเป็นหมอนี่เอง
เออไม่ใช่
อ้าวก็แกบอกมีกล่องยา
มันไม่ใช่กล่องยาแบบนั้นนะดิ มันคือยา
ยาแบบผิดกฎหมายเหรอ
เออมีเป็นร้อยๆกล่องเลยนะเว้ย
มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ
ถึงว่าทำไมรวยขนาดนั้นฉันเคยได้ยินมานะเว้ยไอ้กล่องยาพวกนั้นน่ะแค่กล่องเดียวอ่ะขายได้เป็นสิบล้านเลยนะ
สิบล้านเลยเหรอวะกล่องเดียวเนี่ยนะ
เออดีวะ
โอ้ย
ฉันรู้ละ ฉันว่าแก ขโมยมาสักกล่องหนึ่งไหมแล้วเราเอาไปขายกัน
เอ้ยแกจะบ้าเหรออยากติดคุกเหรอฮะ
แค่กล่องเดียวอ่ะพวกมันไม่รู้หรอกเว้ยแถมกล่องเดียวอ่ะตำรวจไม่สงสัยหรอกแกคิดดูนะเว้ยแม็กสิบล้านอ่ะแบ่งกันสองคนก็คนละห้าล้านแล้วนะเว้ยแกต้องทำงานกี่เดือนวะถึงจะได้เงินขนาดนี้อ่ะ
แต่มันเสี่ยงนะเว้ย
แค่ครั้งเดียวอ่ะก็จบเลยนะเว้ยแม็ก
เออฉันขอคิดดูก่อนนะ
เออแม็ก
เออสวัสดีครับ
ไม่ต้องหวัดดีหรอกแม็กไม่มีใครได้ยินหรอกตอนเนี้ย
มาคุยกับฉันแบบนี้มันจะดีเหรอ เดี๋ยวคุณกายเขาก็มาได้ยินหรอกแล้วเดี๋ยวเธอจะลำบากเอานะ
คือฉันมีเรื่องอยากจะถามแม็กอะแม็กมาทำงานที่นี่ทำไมอะแล้วร้านค้าของแม็กล่ะไม่เปิดแล้วหรอ
เออเราให้พ่อกับแม่เราเฝ้าให้อ่ะเราอยากจะมาหางานทำ หาเงินเยอะๆเราจะได้กลับไปดูแลลี่ไง
โอ้ย แม็กไม่ต้องก็ได้น่ะอยู่ที่เนี่ยมันลำบากแล้วก็อันตรายนะนายยังไม่รู้หรอกว่าคนบ้านเนี้ยน่ากลัวขนาดไหน
แล้วถ้าพวกเขาน่ากลัวแล้วทำไมลี่ถึงได้มาอยู่กับเขาอ่ะ
เออ แม็กก็รู้แล้วนี่เราต้องการเงินไง
ลี่อยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะลี่บอกจำนวนเราได้ไหมเราจะได้ตั้งใจเก็บไว้ให้ลี่อ่ะ
แม็กไม่ต้องพยายามอะไรเพื่อเราทั้งนั้นแหละ
ไม่ลี่ลี่บอกมาดิลี่ต้องการกี่ล้านอ่ะล้านหนึ่งสองล้านหรือสิบล้านหรือเท่าไหร่อ่ะลี่บอกเราหน่อยได้ไหม
แม็กเอาตรงๆเลยนะเราบอกเป็นจำนวนแบบนั้นไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าแล้วแต่แม็กแล้วกันนะถือว่าเราเตือนแม็กแล้วนะ
ลี่ ตอนเนี้ยเราเป็นอะไรกันเหรอ
ก็
เรายังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ลี่แค่งอนเรา แต่ลี่ยังรอเราหาเงินอยู่ใช่ไหม
แม็กคือแบบ
ใช่ไหมลี่ วันหนึ่งถ้าเรามีตังค์มีตังค์มากพอที่ลี่ต้องการ ลี่ก็จะกลับมาหาเราใช่ไหม
ก็ถ้าแม็กมีเงินมากพอเราก็กลับไปหาแม็กได้
<laughs> โอเค
แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ
ฮะ
แต่ตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะก็รอวันที่แม็กมีเงินอย่างที่แม็กพูดอะเราค่อยกลับมาหากันนะ
เออลี่
เออฉันต้องไปแล้วนะ
เธอหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหา
อะชะอะชะอะชะไอ้ยานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยกซ้ายยกขวาโดดีดงเอ้ยโอเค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 ้
โอ ย
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอใจแล้วใช่ไหมคะ
อืมขอบคุณมากเลยนะที่เต้นให้ดูอ่ะน่ารักที่สุดเลยแฟนใครเนี่ย
นี่พี่ก้า หนูอยากรู้อะว่าพี่คิดยังไงไปตัดทรงผมทรงนี้เหรอ
อ้าวพี่ต้องรีบทำผมเซ็ตผมให้มันดูแบบภูมิฐานขึ้นนิดนึงไงเพราะพี่กำลังจะรวยแล้วไม่รู้หรอ
หืม พี่เปิดร้านซ่อมรถนะ จะรวยได้ไงอะถูกลอตเตอรี่เหรอ
เออน่าเอาเป็นว่าพี่กำลังจะรวยพี่กำลังจะมีตังค์นะพอได้ตังค์มาใช่ไหมพี่ก็จะเอาเงินเนี้ยไปทำธุรกิจไปเปิดร้านค้าหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างแล้วพี่อ่ะก็จะทำให้น้องแตงกวามีความสุขเองนะ
หืม ทุกวันเนี้ยได้อยู่กับพี่อะหนูก็มีความสุขแล้ว
แต่พี่อ่ะอยากจะทำให้หนูมีความสุขมากกว่านี้อยากทำให้หนูอ่ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเป็นผู้หญิงที่สบายที่สุดในโลก
แล้วใครบอกพี่ว่าทุกวันนี้หนูไม่มีความสุข
อืมเหอะน่ารอพี่อีกแป๊บนึงนะพี่สัญญาแม้ว่าตอนเนี้ยพี่มันยังไม่มีอะไรแต่อีกไม่นานแล้วอีกไม่นานพี่จะทำให้หนูมีความสุขพี่จะทำให้หนูสุขสบายหนูจะได้ไม่ต้องไปทำงานเราทั้งสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันทุกวันทุกเวลามีทั้งเงินและก็มีทั้งความสุขน้องวารอพี่หน่อยนะครับรอพี่หน่อยนะ
<laughs> พี่กาก็จะมาดราม่าทำไมเนี่ยฮะ
จริงๆนะพี่พูดจริงๆ
พี่ก้า หนูก็พูดจริงๆนะ ว่าแค่หนูมีพี่อะหนูก็มีความสุขแล้ว
พ่อนี่พ่ออย่าตามผมมาถึงที่นี่เลยเหรอพ่อบอกผมเองนี่ว่าอยากพาผู้หญิงเข้าห้องผมก็พามาที่นี่นะพ่อจะตามมาอีกทำไมเนี่ย
ที่ฉันมาที่นี่ ฉันไม่ได้จะมาคุยกับแกเรื่องผู้หญิงของแก
เอ้าแล้วพ่อมาหาผมทำไมอ่ะมีอะไรเดี๋ยวรอแป๊บก็ได้เดี๋ยวผมก็กลับบ้านอยู่ดีแล้วค่อยคุยกัน
อืม พอดีว่าเมื่อวานน่ะ ฉันลองให้คนเปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วปรากฏว่าฉันเจอคนของเราขึ้นไปชั้นสามแล้วก็ขโมยกล่องยาไปกล่องหนึ่ง
ฮะมันกล้ามาก มันเป็นใครกัน
ก็ไอ้คนที่พ่อเพิ่งรับเข้ามาทำงานเนี่ย
อ๋อ ไอเด็กใหม่นั่นเหรอ ผมบอกพ่อแล้วว่าจะรับใครอ่ะให้ดูดีๆก่อน
ก็เห็นมันหน้าอ่อนๆแบบนั้น ใครจะไปคิดว่ามันจะกล้ามาขโมยของฉัน
แล้วไงต่อ ไม่รู้ว่ามันขโมยไปให้ตำรวจ หรือว่ามันขโมยไปขายเองกันแน่
ถ้ามันขโมยไปให้ตำรวจอ่ะ ตอนเนี้ยตำรวจบุกเต็มบ้านแล้ว ไอ้พวกคนที่อยากได้เงินแบบนั้นอ่ะ มันจะมีอะไร ขโมยเอาไปขายไง
งั้นได้ งั้นเดี๋ยวกลับไปอ่ะผมจัดการให้เองพ่อ
ไม่ต้องหรอก
หึหมายความว่าไงอ่ะ
สายที่พ่อส่งไปอ่ะ เพิ่งบอกพ่อว่าตอนเนี้ยตำรวจเขากำลังสงสัยบ้านเราว่าเป็นที่เก็บยา พ่อก็เลยคิดวิธีดีๆวิธีหนึ่งออกพอดีเลย
วิวิธีอะไรอะพ่อ
เดี๋ยวแกก็ไปสะกดรอยตามไอ้นั่น แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอ ไปถ่ายรูปภาพตอนที่มันเอากล่องยาไปขาย และพอตำรวจมาบุกบ้านเรา เราสองคนพ่อลูกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ บอกว่าออกไปทำงานนอกบ้านทุกวัน และเดี๋ยวพ่อจะให้คนส่งวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายที่แกไปแอบถ่ายมาให้ตำรวจเอง และเราก็โยนความผิดไปให้มันว่ามันอ่ะไม่ใช้บ้านของเราในการเก็บกล่องยาแล้วก็เอาไปขายเอง
หลังจากนั้นเราสองคนพ่อลูกก็จะพ้นผิด ไม่มีใครสงสัย แต่คนที่โดนจับก็เป็นไอ้นั่นแทน
ใช่ แล้วหลังจากนั้นบางทีพวกเราอาจจะค้าขายได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ <laughs>